โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มกันที่ในเรื่องของการทบทวนนะครับ หรือว่าแนะนำตัวระบบเทรดนะครับ เท่าที่เรามีในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับ ก็คือมี 3 ระบบนะครับ อย่างตัวแรกก็คือเป็น Confluence Trading นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาตรงกับ e-book เล่มแรกนะครับ โดยคอนเซปต์ของระบบ Confluence Trading เนี่ยนะครับ หลักๆก็คือ เป็นการเทรดแบบ Swing Trade นะครับ หรือว่าเป็นการเน้นเทรดสวนกับรายย่อยเท่านั้นนะครับ ระบบนี้นะครับจะต้องใช้เรื่อง Market Sentiment นะครับ หรือว่าข้อมูลการถือออเดอร์ของ รายย่อยนะครับณตอนนั้น อย่างเช่นรายย่อย sell เยอะให้เรา buy นะครับ ระบบเทรดจะเน้น Swing Trade นะครับ คู่ที่ใช้ดีนะครับก็คือเป็น พวกคู่เงิน GJ หรือว่า GA ที่มักมีการลากแรงๆต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยเอื้อต่อ ตัวระบบการเทรดกองทุนนะครับ2นะครับก็คือระบบ LQ Trading นะครับหรือย่อมาจาก Liquidity Trading นั่นเองนะครับเป็นระบบที่เน้นการเทรดในช่วงเวลาข่าวนะครับ โดย ข่าวกล่องแดงนะครับ มักจะมีการกวาด stop loss ของรายย่อยนะครับ ก่อนที่จะวิ่งได้ถูกทาง เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยนะครับการ หาตารางเวลาข่าวนะครับ และเข้าเทรดหลังข่าวออกเล็กน้อย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการกวาด liquidity นะครับของรายย่อยนะครับ เราก็จะ follow ตามเทรนไป โดยรูปแบบการเทรดนะครับ ก็มักจะเป็นการเทรดแบบ day trade หรือว่า swing trade นั่นเองนะครับ บางทีเราเข้าออเดอร์ตอนหลังข่าวนิวยอร์กสัก4ทุ่มอย่างเงี้ย อาจจะไปปิดตอนลอนดอนของวันถัดไปนะครับ แต่ว่าโอเค ระบบตัวนี้นะครับ มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลามันไม่ค่อยนิ่งนะครับ ถ้าเกิดข่าวมาดึกบางทีเราก็ต้องรอเทรดดึกนะครับ มันก็ไม่ค่อยเอื้อต่อคนที่เป็นพาร์ทไทม์นะครับ ซึ่งนักเทรดในกลุ่มเราส่วนมากก็เป็นพาร์ทไทม์ซะมากกว่าเนาะ นะครับ มันทำให้ไม่สามารถเทรดได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้นะครับระบบตัวที่ 3 ของเรานะครับ นั่นก็คือ multiple factor นะครับ หรือว่าเป็นการเทรดสั้นนั่นเองนะครับ เป็นการที่เราวิเคราะห์นะครับหลายปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะมีการเทรดเนี่ยเพื่อที่ ให้เราเนี่ยนะครับสามารถเทรดจบสั้นได้อย่างเป็นเวลานะครับ สามารถเทรดได้ทั้งเอเชียลอนดอนหรือว่า นิวยอร์กนะครับออเดอร์ส่วนมากนะครับมักจะจบสั้นนั่นเอง ทีนี้นะครับในส่วนเนื้อหานะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 หมวดหลักๆนะครับ 1 ก็คือในเรื่องของ market structure นะครับ2นะครับก็คือ trading range นะครับกรอบราคานะครับ3ก็คือ trade setup นะครับ ทีนี้ในส่วนของ market structure เนี่ยนะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนตัวของ ราคานะครับใน High time frame นะครับ เราจะต้องเรียนรู้นะครับเงื่อนไขสัญญาณการ break out นะครับที่จะทำให้ราคาพุ่ง หรือนะครับรูปแบบการย่อตัวของราคานะครับใน High time frame เมื่อเรารู้นะครับรูปแบบการเคลื่อนตัวของราคาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ที่เรานะครับจะต้องไปออกแบบนะครับเอากลยุทธ์ต่างๆของเราเนี่ยที่มีนะครับ ไปใช้ในการเทรดในจุดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับระบบเทรด Convert Trading นะครับหรือว่า LQ Trading เนี่ยนะครับเป็นการเทรดใน time frame ที่ใหญ่หน่อย ก็มักจะเป็นการเทรดจังหวะย่อตัวนะครับใน High Time Frame ส่วนระบบ Multiple Factor นะครับหรือว่าการเทรดสั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการเทรดในช่วงที่ High Time Frame อ่ะ มีการพุ่งตัวนะครับหรือเกิดการระเบิดออกนั่นเองนะครับซึ่ง เราก็จะมาศึกษานะครับรายละเอียดนะครับในเรื่องของโครงสร้างราคาตรงนี้นะครับสำหรับ trading range นะครับหรือว่ากรอบเวลากับกรอบราคาในการเทรดเนี่ยนะครับคือสิ่งที่นะครับเราจะต้องพิจารณาต่อจากในเรื่องของ market structure นะครับในเมื่อเรามีทิศทางการเทรดแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือเรายังไม่มีจุด stop loss นะครับที่สามารถจะทำให้เราเนี่ยเทรดแบบจบสั้นได้ ใน market structure เนี่ยเราเหมือนรู้จุดย่อตัวจุดสวิงนะครับในรูปแบบการเทรด swing trade แต่เมื่อเราจะต้องการเทรดสั้นนะครับเราจะต้องมากำหนดพื้นที่หรือกรอบตรงนี้นะครับให้มันแคบลง ไม่ว่าจะเป็นกรอบราคาหรือกรอบเวลาก็แล้วแต่นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยเทรดจบได้ไวขึ้นนะครับหรือว่าเป็นการเทรดสั้นนั่นเอง ทีนี้ส่วนที่3นะครับ trade setup นะครับนั่นก็คือเป็นการใช้กลยุทธ์พื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็น price action chart pattern นะครับ Fibonacci นะครับหรือแม้แต่ indicator volume profile นะครับเข้ามาช่วยหาจุดเทรดจุด stop loss แล้วก็จุด take profit นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น 3 หัวข้อหลักนะครับที่เราจะมาเรียนกันนะครับในส่วนของเนื้อหาแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ market structure นั่นเองนะครับโดยเนื้อหาที่เราจะเรียนทั้งหมดนะครับนั่นก็คือตรรกะแล้วก็แนวคิดนะครับของทฤษฎีที่เราใช้นะครับนั่นก็คือ Dow Theory นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับคุณภาพนะครับต่างๆของ การ break out นะครับหรือว่า swing นะครับด้วยการใช้ indicator ซึ่งประกอบไปด้วย MACD นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า MACD นะครับแล้วก็เป็นการใช้ RSI นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราสามารถใช้ในการช่วยยืนยันนะครับในเรื่องของ swing นะครับที่เราวิเคราะห์มานะครับด้วย Market Sentiment นะครับก็จะมี 3 ตัวนะครับที่เราเอามาใช้ในการตรวจสอบนะครับกราฟเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับแนวคิดแล้วก็ตรรกะที่เราใช้นะครับก็จะถูกอ้างอิงมาจาก Dow Theory นะครับโดยแรกเริ่มนะครับเรามาดูที่ตัวแปรนะครับหรือว่าตัวย่อของเรากันก่อนนะครับอย่างแรกนะครับเวลาที่เราใช้ตัวย่อว่า BOS นะครับก็จะถูกย่อมาจากคำว่า break of structure นะครับ break of structure นะครับมันก็คือการ break out ของราคานั่นเองนะครับแต่ว่า BOS เนี่ยนะครับมันหมายความว่านะครับเมื่อราคานะครับเกิดการ break โครงสร้าง BOS นะครับ BOS หมายถึงนะครับการที่ราคานะครับมีการ break out ทิศทางเดียวกันกับการ break out ก่อนหน้านะครับอย่างเช่นก่อนหน้านะครับมีการ break ขึ้นนะครับแบบนี้เมื่อมีการ break out ครั้งต่อมานะครับที่ทิศทางตรงกันกับทิศทางก่อนหน้านะครับแล้วก็จะเรียกมันว่า break of structure หรือว่า BOS นะครับตรงนี้ส่วนรูปแบบที่2นะครับการ break out นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราใช้ตัวย่อว่า CHOCH นะครับหรือ change of character นะครับ change of character เนี่ยนะครับหมายความว่าการ break out นั้นนะครับมีทิศทางตรงข้ามกันกับการ break out ก่อนหน้ายกตัวอย่างเช่นตอนแรกมีการ break out ขึ้นนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นการ break out ลงแบบนี้การ break out swing ตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกมันว่านะครับ change of character นะครับเราก็จะใช้ตัวย่อตรงนี้ว่า CHOCH นะครับมันหมายถึงสัญญาณนะครับที่ทำให้ราคาเนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับหรือเสียโมเมนตัมนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับส่วนคำว่า strong low นะครับ strong low เนี่ยนะครับจะมีความหมายว่าเป็น swing low ของราคานะครับที่คาดว่าราคาไม่น่าจะย่อทะลุลงมาได้นะครับ weak low ก็คือ swing low เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น swing ที่คาดว่านะครับราคาเนี่ยนะครับน่าจะย่อทะลุได้ strong high นะครับก็คือ swing ด้านบนนะครับซึ่งคาดว่าถ้าเกิดราคาย่อขึ้นไปเนี่ยนะครับจะไม่สามารถทะลุสวิงนั้นได้นะครับ weak high เหมือนกันนะครับลักษณะก็จะเหมือนกับ strong high นะครับแต่ว่ามันเป็นสวิงที่คาดว่านะครับเมื่อราคาย่อไปใกล้แล้วนะครับมันน่าจะเจาะทะลุได้ง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ระบุนะครับความหมายนะครับของตัวย่อนะครับหรือว่าศัพท์ที่เราใช้นะครับในเรื่องของ Market structure ทีนี้นะครับในเรื่องของ Dow theory นะครับ Dow เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเทรนนะครับออกเป็น 3 ช่วงนะครับช่วงแรกก็คือช่วง up trend นะครับช่วงที่2นะครับก็คือ down trend ช่วงที่3นะครับก็คือ sideways Dow ได้แบ่งนะครับเทรนออกเป็นแค่ 3 ช่วงแค่นี้นะครับมีแค่ up trend down trend แล้วก็ sideways เท่านั้นนะครับทีนี้นะครับการสังเกตนะครับว่าเป็นเทรนขึ้นนะครับดาวเนี่ยเขาก็จะมีกฎง่ายๆนะครับโดยสวิงด้านบนของราคานะครับเมื่อราคามีการเคลื่อนตัวนะครับมีการทำสวิงนะครับสูงขึ้นนั่นคือ swing high นะครับสวิงที่อยู่ด้านบนเนี่ยสูงขึ้นนะครับและทำ swing low นะครับหรือว่าสวิงด้านล่างสูงขึ้นแบบนี้นะครับตามกฎของดาวนะครับเขาจะถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหรือนะครับกรณีที่เป็นเทรนขาลงเนี่ยนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับก็คือ swing low ของราคานะครับสวิงที่อยู่ด้านล่างต่ำลง ในขณะที่ swing high ของราคาตัวนี้นะครับต่ำลงเช่นกัน เหมือนเป็นบันไดขาลงนะครับแบบนี้นะครับดาวก็จะระบุให้ว่านะครับมันเป็นในช่วงเทรนขาลงนี่คือกฎง่ายๆนะครับเทรนขึ้น high สูงขึ้น low สูงขึ้นเทรนลงนะครับ low ต่ำลง high ต่ำลงแบบนี้นะครับก็คือถือว่าเป็นเทรนลง กรณีถ้าเกิดว่าเป็น sideway นะครับรูปแบบ swing high กับ swing low เนี่ยนะครับไม่มีทิศทางที่แน่ชัดนะครับ อย่างเช่น swing low ต่ำลง swing high สูงขึ้นนะครับลักษณะจะเป็นรูปแบบเหมือนฟันปลาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับทุกครั้งนะครับที่ราคานะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับและมีการทำลาย swing high อย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็น swing high และเมื่อมีการทำลาย swing high นะครับเราจะเรียกจุดสวิงตัวนั้นนะครับว่า new high เมื่อมีการทำลาย new high นะครับสวิงเก่านะครับตรงนี้ที่ถูกทำลายไปนะครับเราจะตีเส้นแล้วระบุว่าเป็นแนว BOS นะครับหรือว่า break of structure ส่วนสวิงที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับทำ BOS หรือว่าทำ new high ตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า strong low ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขของเทรนขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดราคาย่อลงมานะครับถ้าหากมันเป็นไปตามกฎของเทรนขาขึ้นนะครับราคาไม่ควรที่จะย่อทะลุต่ำกว่า swing low นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทะลุต่ำกว่านะครับแสดงว่าผิดกฎ Dow theory แล้ว เพราะว่า low ไม่สูงขึ้นนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเรามี new high มี BOS แล้วมี strong low นะครับเราสามารถที่จะวางแผนนะครับหรือออกแบบระบบเทรดง่ายๆนะครับนั่นก็คืออาจจะใช้นะครับ Fibonacci 50 แบบนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคานะครับมีการย่อลงมานะครับอาจจะประมาณสัก 50 ก็จะมีนักเทรดที่วางแผนนะครับเทรดในพื้นที่ตรงนี้นะครับ buy follow ขึ้นไปนะครับโดยตั้ง stop loss นะครับไว้ที่จุด strong low เพราะเชื่อว่านะครับจุด strong low เนี่ยนะครับน่าจะผลักราคาออกไปต่อตามเทรนได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรดง่ายๆนะครับตามหลักนะครับของการเทรดตามเทรนหรือกรณีที่เป็นเทรนขาลงเหมือนกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการทำ new low นะครับ low เก่าตรงนี้นะครับจะกลายเป็นแนวที่เรียกว่า BOS นะครับหรือว่า break of structure ส่วนสวิงที่ส่งราคาให้เกิด break of structure ลงมานะครับหรือทำ new low เราจะเรียกจุดตรงนั้นนะครับว่า strong high strong high คือจุดพื้นที่ที่คาดว่านะครับเมื่อราคาย่อมานะครับราคาไม่น่าจะทะลุขึ้นไปได้ มันควรจะชะลออยู่แถวๆตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าทะลุ strong high ขึ้นไปได้ ก็จะผิดกฎนะครับตามหลักของเทรนลงทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อราคานะครับมีรูปแบบการวิ่งแบบนี้นะครับพื้นฐานนะครับก็อาจจะมีนักเทรดนะครับที่ออกแบบระบบว่างั้นนะครับก็อาจจะใช้สัดส่วน Fibonacci นะครับตรงนี้ในการวางจุดเทรดนะครับถ้าหากราคานะครับย่อมานะครับสูงกว่าพื้นที่ 50% นะครับก็อาจจะวางแผนเทรดในพื้นที่ตรงนี้ และตั้ง stop loss ตรงนี้นั่นเองนะครับเมื่อราคาเข้าใกล้ strong high strong high ควรที่จะดีดราคากลับไปต่อตามเทรนนั่นเองนะครับก็จะเป็นพื้นฐานนะครับหรือว่าตรรกะในการเข้าเทรดตามเทรนง่ายๆนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่านะครับ swing high นะครับตรงนี้ไม่สามารถนะครับส่งราคานะครับกลับลงมาทำ new low ได้ แล้วมีการย่อกลับมา เราก็จะเรียกว่าสวิงตรงนี้นะครับว่าเป็น weak high หรือนะครับเป็นสวิงที่ถ้าเกิดราคาย่อกลับมาอีกนะครับราคามันน่าจะทะลุขึ้นไปได้ หรือเรามองว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดหลอกนั่นเอง อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเสียโครงสร้างนะครับหรือเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่า นะครับราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ new high ขึ้นไปได้นะครับสวิงตรงนี้ low ตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะทำ new high ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะเรียกสวิงตรงนี้ว่า weak low นั่นหมายความว่านะครับราคาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะนะครับย่อลงมาแล้วทะลุ swing low ตรงนี้ลงมาได้นั่นเองนะครับหรืออาจจะทำให้เกิด change of character นะครับเป็นจุดเตือนนะครับว่าราคาเนี่ยกำลังจะเป็น sideway นั่นเอง อันนี้นะครับก็จะเป็นตรรกะนะครับหรือว่าแนวคิดในเชิงทฤษฎีนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับการเทรดเนี่ยนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ weak high หรือ weak low นะครับที่เป็นกับดักนะครับให้รายย่อยเข้าเทรดตามสวิงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ว่านะครับราคาไม่สามารถทำ new high หรือ new low ได้จะเป็น weak อย่างเดียวนะครับในกราฟจริงเนี่ยนะครับสวิงที่ส่งราคาขึ้นไปทำ new high หรือ new low ได้นะครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น weak low กับ weak high ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับสวิงนี้นะครับส่งราคาขึ้นไปทำ new high พอเราเรียนทฤษฎีมาใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดราคาทำ new high ได้นะครับตรงนี้ก็เป็น BOS ตรงนี้ก็ควรที่จะเป็น strong low ใช่ไหมครับแล้วเราเนี่ยนะครับไปใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการเทรดสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตลาดเนี่ยนะครับจะมีการวางกับดักนะครับหน้าตาของ weak low เนี่ยนะครับจะเหมือนกับ strong low เลย คือทำ new high ได้เหมือนกัน พอเราเข้าไปเทรดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับราคานะครับจะมีการกวาดทะลุนะครับจุด stop loss ตรงนี้ของเราลงมา ก่อนที่จะ follow ไปต่อตามเทรนนั่นเองนะครับงั้นแสดงว่านะครับถ้าเกิดเราดูเพียงกราฟเปล่าเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะโดนตลาดเนี่ยหลอกเราได้นะครับด้วยการแกล้งทำ new high หรือ new low นั่นเอง ในความเป็นจริงนะครับสวิงที่เราเห็นชัดเจนนะครับด้วยกราฟเปล่าเนี่ยนะครับมักจะเป็น weak low และก็ weak high ส่วนจุดที่เป็น strong นะครับ strong low กับ strong high เนี่ยนะครับมักจะเป็นสวิงที่ถูกซ่อนอยู่นะครับระหว่าง weak นั่นเอง โดยราคานะครับมักจะมีการย่อและมีการกลับตัวนะครับในช่วงพื้นที่ระหว่างสวิงที่เป็น weak กับ strong พื้นที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดที่มันมักจะมีการกลับตัวจริงนะครับ อันนี้ถ้าเกิดกรณีเป็นเทรนขาลงนะครับ ราคาก็มักจะสร้าง strong high และก็ weak high ที่หน้าตาเหมือนกันนะครับ เมื่อมันจะกลับตัวจริงนะครับ ก็มักจะมีการกลับตัวนะครับในพื้นที่ระหว่าง weak กับ strong นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะแยก weak กับ strong ออกจากกันได้นะครับ ก็จะช่วยเราบีบพื้นที่ในการเข้าเทรดได้นะครับ และลดโอกาสนะครับที่เราจะเหยียบกับดักที่ตลาดสร้างไว้ให้นั่นเองนะครับ โดยผมเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคนะครับในการแยก weak กับ strong ออกจากกันได้นะครับด้วย indicator นะครับ เราก็จะไปดูต่อนะครับในหัวข้อถัดไปนะครับ